เดินทางมาถึงเมืองไทยเราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิ้นงานที่ต้องบอกว่าว้าวนะคะ ว้าวขนาดไหนเดี๋ยวก่อนยังไม่บอกว่าเป็นอะไรอ๋อยังไม่บอกแต่ก็คงจะเดาได้นะ เพราะว่าเห็นจากรูปของใบ Certification นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากกล่องนี้อ่าโอ้โหเออก็ต้องบอกว่าสองกล่องนี้เนี่ยคาดว่ามีเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวรอท่าน confirm อีกทีหนึ่งนี่โอ้โหคือนี่ไม่ใช่เพียงแค่รอบแรกในการนำเข้านะคะ ก็เรียกว่าหลายรอบจนนับไม่ถ้วนแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่เอ่อเห็นแล้วก็ชอบจริงๆ แล้วก็แบบถูกใจลูกค้าเองก็ที่สั่งไปก็มีบางท่านก็กลับมาสั่งใหม่เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือ Crystal Quartz จากเขาเรียกว่าวัชระจากผลึกแร่ธรรมชาติ นี่เราต้องมั่นใจเลยเพราะว่าของเขาเนี่ยแบบเป็นชิ้นงานผลึกจากแร่ธรรมชาติจริงๆนะคะ นี่ แล้วเขาก็ได้มีใบ Certification ตัว Crystal Quartz เนี่ยเดินทางมาจากบราซิลนะคะ แล้วก็มาเจียระไนที่มณฑลจังเจียงชูนะคะ แล้วก็มาขึ้นรูปด้วยมาตรฐานของนวัตกรรมที่ทำให้ชิ้นงานของตัววัชระออกมาได้แบบสวยงาม งานก็ละเอียดด้วยความใสของ Crystal Quartz นี่คือต้องบอกว่าใสเลยนะคะ นี่ สวยงาม นี่คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ ในสเปคนี้และเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้จะเปิดกล่องเดี๋ยวโอเค ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ลูกค้าท่านก็อยากได้คู่เลย นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่เลย ความทรงคุณค่าของเขา คือมันต้องมีสักชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นงานที่เรียกว่า the best นะคะ เอาไว้สำหรับเป็นอุปกรณ์ของเราที่เรารู้สึกว่า โอเค ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เราภาคภูมิใจนะคะ นี่คืออีกชิ้นหนึ่ง Crystal Quartz วัชระเก้าแฉก เห็นไหมคะ ใสกิ๊กสวยงาม นี่ เป็นไงคะ เทียบเลยดีกว่า เทียบให้ดูสองชิ้นนี้ เห็นไหมคะ โอเค คือก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวัง เพราะว่าเขาได้รับมาตรฐานจากสถาบันอัญมณีที่เป็นแบบเป็นระดับเรื่องของการตรวจสอบ Certification แล้วก็เอ่อเรื่องของสถาบันที่ได้รับความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มั่นใจได้นะคะ ราคาก็ต้องบอกว่าสูงอยู่พอสมควร แต่ก็สำหรับท่านที่แบบสนใจอยากได้แบบของเรียวๆแท้ๆ ก็อันนี้ก็น่าสะสมเลยนะคะ นี่ ก็เรียกว่าเป็นชิ้นงานทรงคุณค่านะคะ ชิ้นงานหนึ่งเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอให้กับลูกค้าดูว่า โอเคชอบชื่นชอบไหมถ้าเห็นงานของจริงตรงนี้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ นี่เป็น Crystal Quartz จากบราซิลนะคะ โอเค โอ้สวยจริงๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจอย่างไรก็ทักทายกันมาได้นะคะ เราก็จะมีเป็นเซตแบบนี้พร้อมทั้งกล่อง box set ไว้ให้แบบสวยงามเลยนะคะ ใส่แบบว่าโอเคสำหรับเป็นของขวัญได้เลยนะคะ สวยงาม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่